นิทานเรื่อง ป่ามหัศจรรย์ มีเด็กชายชื่อว่าตะวัน และเด็กหญิงชื่อว่าเดือน ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ทุกๆวัน พวกเขาจะได้ฟังเรื่องเล่าของพ่อแม่และผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เกี่ยวกับป่าแห่งนี้ว่ามีสัตว์พูดได้ ต้นไม้เดินได้ และแม้กระทั่งเหล่านางฟ้าที่คอยปกป้องป่า วันหนึ่งในช่วงเช้า ตะวันและเดือนตื่นขึ้นมา พร้อมกับความตื่นเต้น เพราะพวกเขาตั้งใจว่าจะเข้าไปในป่ามหัศจรรย์ เพื่อค้นหาความลับที่ผู้เฒ่าเล่าไว้ เมื่อได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ ทั้งสองก็รีบออกเดินทางทันที เมื่อเดินทางเข้าไปในป่า ตะวันและเดือนก็พบกับสิ่งมหัศจรรย์ทันที ทันใดนั้น พวกเขาได้พบกับนกสีฟ้าตัวใหญ่ที่พูดได้ นกตัวนั้นทักทายพวกเขาว่า สวัสดี เด็กน้อย ข้าเป็นนกพิราบแห่งป่ามหัศจรรย์ มีสิ่งใดที่พวกเจ้าต้องการให้ข้าช่วยเหลือหรือไม่ ตะวันตอบว่า พวกเราต้องการค้นหาความลับของป่ามหัศจรรย์ พอจะช่วยบอกทางได้ไหม นกพิราบยิ้มแล้วตอบว่า แน่นอน แต่ข้าจะบอกเพียงว่า ความลับของป่ามหัศจรรย์นั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในใจของพวกเจ้าเอง เจ้าจงฟังเสียงในใจของพวกเจ้าและเดินทางต่อไปเถิด ทั้งสองพี่น้องยังคงเดินทางต่อไป ตามเสียงในใจของพวกเขา ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้พบกับต้นไม้ใหญ่ที่สามารถพูดได้ ต้นไม้กล่าวว่า ยินดีต้อนรับเด็กน้อย ข้าคือต้นไม้แห่งความรู้ มีสิ่งใดที่พวกเจ้าอยากรู้หรือไม่ เดือนตอบว่า พวกเรากำลังค้นหาความลับของป่ามหัศจรรย์ ท่านต้นไม้สามารถช่วยเราได้ไหม ต้นไม้ใหญ่พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ความลับนั้นอยู่ในความร่วมมือและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จงหมั่นช่วยเหลือกันและให้ความสำคัญต่อกัน ทั้งสองพี่น้องรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นแล้วเดินทางต่อไป พวกเขาได้พบกับสัตว์หลายชนิดที่พูดได้ อย่างเช่น กวางหนุ่มที่มีเขาสีทอง และกระต่ายน้อยที่มีขนสีรุ้ง สัตว์เหล่านี้ต่างมอบความรู้และคำแนะนำให้กับตะวันและเดือน ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในป่าอย่างสมานฉันท์ ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางต่อไป พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขารีบวิ่งไปดู และพบกับแมวป่าตัวหนึ่งที่ตกลงไปในหลุมลึก ตะวันและเดือนไม่ลังเลที่จะช่วยแมวป่า พวกเขาหยิบไม้ยาวและช่วยดึงแมวขึ้นมาอย่างปลอดภัย แมวป่าขอบคุณพวกเขาและพูดว่า ข้าชื่อว่ามณี ข้าคือผู้พิทักษ์ของป่าแห่งนี้ การที่พวกเจ้าช่วยเหลือข้า แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความกล้าหาญ ข้าจะนำพวกเจ้าไปยังสถานที่ที่เก็บความลับของป่ามหัศจรรย์ไว้ ตะวันและเดือนตามมณีไปจนถึงถ้ำลึกลับ ที่หน้าถ้ำมีประตูใหญ่ทำจากหิน มณีกล่าวว่า ความลับของป่ามหัศจรรย์นั้นอยู่ที่นี่ แต่พวกเจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองว่า มีความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจเพื่อผ่านเข้าไป ตะวันและเดือนยืนนิ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเข้าไปในถ้ำ พวกเขามองหน้ากันแล้วพยักหน้า จากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าไปในถ้ำด้วยความมั่นใจ เมื่อพวกเขาเข้ามาภายในถ้ำ พวกเขาก็ได้พบกับแสงสว่างเจิดจ้าที่ส่องมาจากผลึกคริสตัลขนาดใหญ่ที่กลางถ้ำ ผลึกคริสตัลพูดขึ้นว่า ข้าเป็นผลึกคริสตัลแห่งความลับ ข้าสามารถมอบพลังและความรู้ให้กับพวกเจ้า แต่ก่อนอื่นพวกเจ้าต้องตอบคำถามของข้า ตะวันและเดือนเตรียมพร้อมที่จะตอบคำถาม ผลึกคริสตัลถามว่า อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในป่ามหัศจรรย์นี้ ทั้งสองพี่น้องคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เดือนจะตอบว่า ความรักและความร่วมมือกันระหว่างสัตว์และพืชในป่านี้คือสิ่งที่มีค่าที่สุด ผลึกคริสตัลส่องแสงสว่างมากขึ้นและพูดว่า พวกเจ้าได้ตอบถูกต้องแล้ว ความรักและความร่วมมือคือความลับที่แท้จริงของป่ามหัศจรรย์นี้ จงนำพลังนี้กลับไปยังหมู่บ้านและใช้มันเพื่อทำให้โลกของพวกเจ้าดีขึ้น ตะวันและเดือนรับพลังจากผลึกคริสตัลและเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อพวกเขากลับถึงหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็ประหลาดใจ และดีใจที่เห็นพวกเขาปลอดภัย ทั้งสองเล่าเรื่องการผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ และบอกถึงความลับที่พวกเขาได้เรียนรู้มา หมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยความรักและความร่วมมือที่มากขึ้น ทุกคนต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้หมู่บ้านมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความรักและความร่วมมือคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ